ถ้าตอนนี้คุณยังไม่หลับ ทั้งที่ร่างกายควรพักได้แล้ว ถ้าไฟในห้องเริ่มมืด แต่ในหัวยังมีเสียงบางอย่างพูดซ้ำไปซ้ำมาไม่หยุด ขอให้คุณไม่ต้องพยายามหยุดความคิดเหล่านั้น แค่ฟังและค่อยๆปล่อยให้ตัวเองช้าลง คืนนี้ไม่ใช่คืนของคำตอบ แต่เป็นคืนของการพัก โดยไม่ต้องมีเหตุผล ลองจินตนาการว่าคุณกำลังขึ้นรถคันหนึ่ง ไม่ใช่รถที่เร่ง ไม่ใช่รถที่มีคนแน่น เป็นรถที่ออกเดินทางในเวลากลางคืน ตอนที่คนส่วนใหญ่อยากกลับบ้าน รถคันนี้ไม่มีใครถามคุณว่าวันนี้เหนื่อยแค่ไหน หรือทำได้ดีพอหรือยัง มันแค่เปิดประตูให้คุณก้าวขึ้นมา ในสภาพที่คุณเป็น คุณเดินเข้าไปและเลือกที่นั่งข้างหน้าต่าง ที่นั่งที่ไม่ต้องพูด ไม่ต้องสบตาใคร ไม่ต้องอธิบายอะไรเลย คุณนั่งลง เอนหลังเล็กน้อย ตรงนี้ไม่มีใครคาดหวังให้คุณเป็นอะไรทั้งนั้น ข้างนอก ไฟถนนค่อยๆเคลื่อนผ่าน ดวงไฟเล็กๆเรียงต่อกัน เหมือนความคิดในหัวคุณที่ยังไม่ยอมดับ ตึกสูง หน้าต่างบางบานยังเปิดไฟ บางบานมืดสนิท คุณไม่รู้จักคนในนั้น แต่คุณรู้สึกว่า พวกเขาก็อาจจะเหนื่อยในแบบของตัวเอง เหมือนคุณ ร่างกายเริ่มพักทีละนิด โดยไม่รู้ตัว ไหล่ของคุณเริ่มตกลงเล็กน้อย มือที่เคยเกร็งค่อยๆวางลงบนตัก ลมหายใจเริ่มยาวขึ้น ลึกขึ้น ร่างกายของคุณเริ่มทำในสิ่งที่มันเก่งที่สุด คือการพัก ความคิดยังแวะมา เรื่องงาน เรื่องคำพูด เรื่องสิ่งที่คุณทำได้ไม่ดีพอ มันเหมือนเสียงเบาๆที่ยังอยู่หลังฉาก คืนนี้คุณไม่ต้องไล่มันไป ไม่ต้องเถียง ไม่ต้องแก้ แค่รับรู้ว่ามันมา แล้วปล่อยให้มันนั่งอยู่ตรงนั้น โดยไม่ต้องมีคำตอบ ไม่มีใครบอกคุณบ่อยๆว่า การตื่นขึ้นมาไปทำงานในวันที่ใจไม่ไหว คือความกล้าหาญรูปแบบหนึ่ง ไม่มีใครปรบมือให้ในวันที่คุณยังประคองตัวเองผ่านไปได้ แต่คืนนี้คุณไม่ต้องการเสียงปรบมือจากใคร ไม่ต้องการคำชมจากใคร แค่ยอมรับเงียบๆว่า คุณพยายามแล้ว และมากพอแล้ว การพักไม่จำเป็นต้องทำให้คุณดีขึ้น ไม่จำเป็นต้องทำให้คุณเข้มแข็ง คืนนี้คุณไม่ต้องใช้การพักเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับพรุ่งนี้ คุณแค่พัก เพราะหัวใจของคุณสมควรได้พัก คุณไม่ใช่เครื่องจักร คุณไม่จำเป็นต้องมีประสิทธิภาพทุกวัน คุณเป็นมนุษย์ที่มีหัวใจ และหัวใจก็เหนื่อยเป็น การพักไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือการดูแลสิ่งที่สำคัญที่สุดในตัวคุณ รถยังเคลื่อนต่อไป ช้าๆ นุ่มๆ ความเงียบในรถไม่ได้น่ากลัว แต่มันเหมือนผ้าห่มบางๆ ที่คลุมใจคุณไว้ โดยไม่ถามอะไรเลย คืนนี้ถ้าคุณยังมีเรื่องค้างอยู่ในใจ ขอให้คุณวางมันไว้ข้างหน้าต่างก่อน พรุ่งนี้คุณค่อยกลับมาเก็บตอนที่ใจมีแรงมากกว่านี้ ตอนนี้แค่หลับไปพร้อมกับความรู้สึกว่า วันนี้คุณทำดีที่สุดแล้วในแบบของมนุษย์คนหนึ่ง ไม่ต้องเก่ง ไม่ต้องเข้มแข็ง ไม่ต้องพิสูจน์อะไรอีกแล้ว ฝันดีนะคะ ขอให้การหลับของคืนนี้ อ่อนโยน และปลอดภัย แล้วเราจะค่อยๆกลับมาใช้ชีวิตในจังหวะของเราเอง